สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่ วัดภูม่านฟ้า อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ วัดภูม่านฟ้านี่มีชื่ออีกอย่างหนึ่งคือว่าวัด พระพุทธบาทศิลาครับ วัดภูม่านฟ้า เป็นวัดที่ก่อสร้าง มาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ตอนนี้การก่อสร้าง ก็มีความก้าวหน้าไปอย่างมาก วัดภูม่านฟ้า จะมี หลวงพ่อแดงครับเป็นเจ้าอาวาส เดิมทีวัดภูม่านฟ้าเนี่ยจะมีเนื้อเนื้อที่อยู่ประมาณ สองร้อยไร่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ เนื้อที่ของวัดเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ไร่แล้วครับ สิ่งก่อสร้างต่างๆที่ ก่อสร้างภายใน วัดก็จะเป็น หินทรายครับ เป็นลักษณะเหมือนกับ คล้ายๆปราสาทเขาพนมรุ้งครับ ซึ่งในการ ก่อสร้างวัดแห่งนี้ หลวงพ่อแดง ได้ตั้งใจเอาไว้ว่า ท่านตั้งใจไว้ว่าจะสร้าง วัดแห่งนี้ให้สำเร็จ ไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหน ซึ่งท่านได้กล่าวว่าการสร้างวัด แห่งนี้นะครับ จะต้องใช้เวลาทั้งหมด สามชั่วโคตร คือใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมดประมาณ สองร้อยปีครับ การก่อสร้างปราสาทแห่งนี้ถึง ถึงจะแล้วเสร็จนะฮะ ซึ่งเป็น คล้ายๆกับลักษณะของปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ในการก่อสร้าง และแกะสลัก รูปลักษณ์ต่างๆนะครับ จะใช้ฝีมือของชาวบ้าน ท้องถิ่นโดยเฉพาะฮะไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรในการ ก่อสร้างเลยนะครับ ก้อนหินต่างๆนี่ก็ ใช้ในลักษณะของหินทรายที่มาประกอบกันแบบ โบราณนะฮะเป็นแบบโบราณนะฮะ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการก่อสร้างเลย ปรางปราสาทที่เราเห็นอยู่เหล่านี้นะครับ ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างหลักนะครับ เพราะสิ่งก่อสร้างหลักเนี่ย ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้างเลย ซึ่งจะ ยิ่งใหญ่มากครับ ตามที่หลวงพ่อแดงบอกไว้ครับว่าจะต้องใช้เวลาประมาณสองร้อยปี ซึ่งขณะนี้ ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฮะ ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเพิ่งผ่านมาแปดปีเองนะฮะ ยังเหลืออีก เท่าไหร่ล่ะร้อย ร้อยเก้าสิบสองปี การก่อสร้างถึงจะแล้วเสร็จนะฮะ หลวงพ่อแดง เคยเล่าว่า สาเหตุที่ ท่านได้มาสร้างวัดแห่งนี้ก็เนื่องจาก มีการเข้าฝันนะครับว่า จะต้องมีการสร้าง ปราสาทในลักษณะนี้นะครับ ทุกพันปี ทุกๆพันปีจะต้องมีการสร้างปราสาทเพื่อถวายให้กับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าครับเพื่อให้ศาสนาพุทธ ดำรงต่อไปให้ครบ ห้าพัน ปี ส่วนปัจจัยที่ใช้ในการก่อสร้างนี่ฮะ ก็คือท่านบอกว่า พญานาคมาเข้าฝันว่า ให้ไปเอาสมบัติ ที่พญานาคเก็บไว้ มาใช้ในการก่อสร้าง ปัจจัยที่ได้มาก็ได้มาจาก ชาวพุทธนะครับที่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อแดง ได้มาร่วมบริจาค ถวายปัจจัยต่างๆในการก่อสร้าง ศาสนสถาน ที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้นะครับ วัดภูม่านฟ้าถือว่าเป็นวัดที่ จะยิ่งใหญ่ต่อไป ในอนาคตนะครับ ที่จะดำรงพุทธศาสนา ในประเทศไทยให้รุ่งเรืองต่อไป ดูศิลปะต่างๆนะฮะ อันนี้เป็น ร่องรอยการแกะสลักนะครับ ร่องรอยการแกะสลัก ซึ่งยังยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เวลาแกะสลักเนี่ยจะแกะสลักด้วยมือนะฮะ ขณะนี้ผมเดินอยู่ ตามระเบียงคดนะฮะ ล้อมรอบ ปางปราสาท ด้านหน้าที่เห็นอยู่นู่นจะมี พระศิลา องค์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการกันนะครับ ครับตรงนี้ครับที่จะเป็นที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อศิลา หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทหลวงปู่หินนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปนมัสการหลวงปู่หินนะ ระฆังนี้จะเรียกว่า ระฆังสวรรค์ครับ สำหรับท่านที่มาขอพร หลวงพ่อหิน ก็จะมาเคาะระฆังแห่งนี้เพื่อให้ท่านได้ยินครับ ก้อนหินที่ นำมาสร้างวัดแห่งนี้ ก็จะเป็น หินทรายครับ ที่ตัดมา เป็นท่อนๆ ทำเหมือนสมัยโบราณเลยนะฮะ ตอนนี้รถบรรทุก ได้ขน หินทรายครับ เมื่อมาใช้เพื่อเป็น วัสดุในการก่อสร้างวัดภูม่านฟ้า ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของวัดภูม่านฟ้า ที่ได้ก่อสร้างไปแล้วบางส่วนนะครับ ส่วนองค์ประธานใหญ่ ที่กำลังจะเริ่มก่อสร้าง จะอยู่ด้านนี้ครับ ที่ท่านเห็นเป็น ยอดปรางสามปรางเนี่ย เป็นแค่เพียงประตูทางเข้านะฮะเป็นแค่เพียงประตูทางเข้า ส่วน องค์ปราสาทใหญ่เนี่ย จะยิ่งใหญ่มาก ซึ่งจะต้องใช้เวลาก่อสร้างอีก อีกร้อยกว่าปีฮะร้อยเก้าสิบเอ็ดปี จะอยู่บริเวณนี้ฮะ อยู่บริเวณนี้ หากวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ ก่อสร้างสำเร็จเมื่อไหร่ ซึ่งตามที่หลวงพ่อแดงบอกว่าจะต้องใช้เวลาก่อสร้าง ถึงสามชั่วโคตร หรือประมาณสองร้อยปี ประเทศไทยก็คงจะเป็นศูนย์กลางอารยธรรม ด้านพระพุทธศาสนาของโลกอย่างแน่นอน สวัสดีครับ